เปิดภาพด้วยท้องฟ้ามีดวงอาทิตย์หมุน ภาพที่สนาม ภาพตัวการ์ตูนสามตัวเดินย่ำเท้า
เกลอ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 ก็คือเพื่อนกัน มาละมาเล่นกัน สนุกทุกวันเพื่อนกันเพื่อนเกลอ
ปองแปงตัวการ์ตูนตัวใหญ่สีแดงเป็นผู้ชาย
ป๋องแปงพี่บ้ามตัวใหญ่หัวใจสดใสตัวแทนสีแดง
บนหัวมีเขาทู่สองข้าง
แป๋วแหววสาวน้อยแสนหวานหัวใจเบิกบานตัวแทนสีฟ้า
แป๋วแหววตัวการ์ตูนสีฟ้าเป็นผู้หญิงติดโบสีชมพู และตรงตรงตัวการ์ตูนสีเขียวเป็นผู้ชายใส่แว่นตา
ตรงตรงหนูน้อยแสนซนรักเพื่อนทุกคนตัวแทนสีเขียว พวกเรามีใจกลมเกลียว พวกเรามีใจกลมเกลียวผูกพันแน่น
ภาพตัวการ์ตูนป๋องแปง แป๋วแหววและตรงตรงยืนโบกมือ
สามเกลอเพื่อนกัน
มีตัวอักษร KELX ขึ้นบนท้องฟ้า ตัวอักษร KELX ขึ้นกลางจอ
วันนี้เสนอตอน รูปทรงผลไม้ น่าสนใจจัง
เปลี่ยนภาพ ภาพท้องฟ้ามีดวงอาทิตย์ขึ้นสดใส ต่อด้วยภาพหน้าบ้านของแป๋วแหวว ตรงตรงตัวการ์ตูนสีเขียวใส่แว่น และป๋องแปงตัวการ์ตูนตัวใหญ่สีแดงเดินเข้ามาด้วยกัน
วันนี้สามเกลอนัดกันมารวมตัวที่บ้านของแป๋วแหววเพื่อที่จะมาเล่นของเล่น
เปลี่ยนภาพภายในบ้าน แป๋วแหววตัวการ์ตูนผู้หญิงสีฟ้าติดโบสีชมพู ยืนถือของเล่นบล็อกไม้ทรงกลม
วันนี้แป๋วแหววมีบล็อกรูปทรงต่างๆ มาให้ตรงๆกับป๋องแปงเล่นด้วย
ตรงตรงตัวการ์ตูนสีเขียวพูดกับเพื่อนๆ
ว้าว น่าสนุกจังเลย
ป๋องแปงตัวการ์ตูนตัวใหญ่สีแดง
ใช่ใช่ฉันก็ชอบเล่นเหมือนกัน
ของเล่นที่แป๋วแหววนำมาเล่นกับเพื่อนๆในวันนี้ก็คือบล็อกไม้ที่มีรูปทรงต่างๆ ทั้งสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ทรงกระบอก ทรงกลม และครึ่งวงกลม
เปลี่ยนภาพ ปองแปงตัวการ์ตูนตัวใหญ่สีแดงพูดกับเพื่อนๆ
มีรูปทรงเยอะแยะเลย เราเอามาสร้างปราสาทกันดีไหม
ตรงตรงตัวการ์ตูนสีเขียวพูดกับเพื่อนๆ
ใช่ใช่ปราสาทหลังใหญ่ที่มีกำแพงล้อมรอบ
แป๋วแหววตัวการ์ตูนผู้หญิงสีฟ้ายิ้มรับ
น่าสนใจมากๆ งั้นเรามาเริ่มกันเลย
เปลี่ยนภาพ แป๋วแหววถือบล็อกไม้รูปสามเหลี่ยม ตรงตรงถือบล็อกไม้รูปทรงกลม ปองแปงถือบล็อกไม้รูปทรงสี่เหลี่ยม
ทั้งสามช่วยกันประกอบบล็อกไม้รูปทรงต่างๆให้เป็นรูปเป็นร่างตามจินตนาการจนใกล้จะเสร็จสมบูรณ์
ต่อด้วยภาพปราสาทบล็อกไม้ที่ทั้งสามคนต่อเสร็จ
แป๋วแหววแม่เตรียมเรียบร้อยแล้วมาเอาผลไม้ไปให้เพื่อนๆสิจ๊ะ
ได้ค่ะ ตองตองปองแปง เดี๋ยวพักกินผลไม้กันก่อนนะ ได้สิ
เย่เย่ผลไม้ ฉันชอบกินผลไม้มากๆ
ภาพแป๋วแหววตัวการ์ตูนผู้หญิงสีฟ้ายกถาดผลไม้เข้ามา ในถาดผลไม้มีองุ่น แตงโมหั่นสามเหลี่ยม มะละกอสุกหั่นสี่เหลี่ยม สับปะรดหั่นชิ้น และส้มผ่าครึ่ง
ผลไม้มาแล้วจ้า
ต่อด้วยภาพตรงๆตัวการ์ตูนสีเขียวใส่แว่นชูมือดีใจ
เย่เย่ผลไม้
เปลี่ยนภาพ ปองแปงตัวการ์ตูนสีแดงยิ้มกว้างดีใจ
ว้าว น่ากินจัง
เมื่อแป๋วแหวววางถาดผลไม้ลงบนโต๊ะ ป๋องแปงกับตงตงก็หยิบผลไม้มากินอย่างเอร็ดอร่อย ระหว่างที่กินอยู่นั้น ตงตงก็สังเกตเห็นว่าผลไม้ที่เขากำลังกินเข้าไป มีรูปทรงคล้ายกับของเล่นที่พวกเขาเล่น
ตรงตรงก้มมองแตงโมในมือของตัวเอง
เอ๊ะ ดูนี่สิ แตงโมที่ถืออยู่มีรูปทรงสามเหลี่ยมเหมือนบล็อกไม้ที่เราเอามาทำเป็นหลังคาของปราสาทเลย
ป๋องแปงก้มมองมะละกอหั่นชิ้นในมือของตัวเอง
ใช่ใช่ส่วนมะละกอก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกับที่เราเอามาเป็นกำแพงเลยนะ
แป๋วแหววก้มมองผลส้มผ่าครึ่งที่อยู่ในมือของตัวเอง
ส่วนส้มในมือของฉันก็มีรูปทรงกลมเหมือนบล็อกไม้ทรงกลมนี่เลยล่ะ
ตรงตรงตอบแป๋วแหวว
จริงด้วย <laughs> เมื่อเห็นแบบนั้นทั้งสามเกลอก็บังเกิดไอเดียสนุกสนุก ตรงๆหยิบสามเหลี่ยมบล็อกไม้ออกแล้ววางชิ้นแตงโมเข้าไปแทน ส่วนป๋องแปงก็เอาบล็อกไม้สี่เหลี่ยมออกแล้ววางชิ้นมะละกอเข้าไปแทน แป๋วแหววเองก็ทำเช่นเดียวกัน ปราสาทของเรามีหลังคาสีแดง
แล้วก็มีกำแพงสีส้ม
แล้วก็มีประตูทรงกลมสีส้มเหมือนกัน
เปลี่ยนภาพ ปราสาทบล็อกไม้ เปลี่ยนจากตัวต่อไม้เป็นชิ้นผลไม้ มีแตงโมรูปสามเหลี่ยมเป็นหลังคา มีมะละกอหั่นชิ้นเป็นกำแพง และมีผลส้มผ่าครึ่งเป็นประตู เปลี่ยนภาพ ภาพที่หน้าบ้านของแป๋วแหวว พระอาทิตย์ตกดิน ท้องฟ้าเปลี่ยนสีจากสีฟ้าเป็นสีส้ม ต่อด้วยข้อความ
บล็อกไม้รูปทรงเป็นของเล่นฝึกให้น้องๆได้ฝึกสังเกตเปรียบเทียบ ฝึกความคิดสร้างสรรค์ การใช้จินตนาการ และฝึกสมาธิ ช่วยเสริมทักษะการหยิบจับ การประสานระหว่างตากับมือ ให้ทำงานสัมพันธ์กันนั่นเองค่ะ
สนับสนุนโดย กองทุนและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ ผลิตโดย บริษัท มันทะเล้น ครีเอชั่น จำกัด